เวทเทลเตือน การปลดฮอร์เนอร์ออกจาก Red Bull อาจกระทบทีมในอนาคตค่ะ เซบาสเตียน เวทเทล อดีตแชมป์โลก Formula วัน สี่ สมัย ออกมาแสดงความกังวลว่าการอำลาตำแหน่งของคริสเตียน ฮอร์เนอร์ อดีตหัวหน้าทีม Red Bull อาจสร้างผลกระทบต่อทีมในระยะยาว แม้ผลงานปัจจุบันยังอยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ อย่างไรก็ตามฮอร์เนอร์ถูกปลดจากตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม หลังทำงานกับ Red Bull ยาวนานถึง ยี่สิบ ปี และเป็นผู้นำทีมคว้าแชมป์โลกฝั่งนักขับถึง สี่ ฤดูกาลติดต่อกันก่อนปี สองพันยี่สิบห้า การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวค่ะ สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย รวมถึงเวทเทล ซึ่งเคยร่วมงานกับฮอร์เนอร์ในช่วงปีทองของเขา ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่ เวทเทลค่ะ ได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ต เอฟ วัน ก่อนการแข่งขันเซาเปาโลกลางปี โดยเขาบอกว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ คริสเตียนอยู่กับทีมมาตั้งแต่เริ่มต้น และรู้จักทีมนี้เป็นอย่างดี ผมคิดว่าในปีนี้ทุกอย่างถูกวางไว้เรียบร้อยแล้ว ภายหลังการปลดฮอร์เนอร์ ถูกแทนที่โดยโลลองเมกี้ อดีตวิศวกรที่เคยร่วมงานกับเวทเทล สมัยอยู่โตโรรอสโซ ก่อนที่เขาจะถูกดันขึ้นสู่ทีมใหญ่ Red Bull ในปี สองพันเก้า ค่ะ แม้เวทเทลจะให้ความเคารพต่อเมกี้ และยอมรับว่าทีมมีผลงานดีขึ้นหลังช่วงเบรกฤดูร้อน แต่เขายังเตือนว่าความท้าทายใหม่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนผู้นำทีมอย่างกระทันหัน และอาจส่งผลต่อความต่อเนื่องขององค์กรในอนาคตได้ค่ะ ติดตามการถ่ายทอดสด เอฟ วัน ได้ทาง beIN Sports ผ่านทาง True Vision และ beIN Sports Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WEMotorsport